ครับม่วง มันสุกด้วยครับเพื่อน สุกแดดเหลืองแดดครับผม โอ้ตัวงามเลยปลูกวังผมมาเล่นล่าสุดนี่ได้กินลูกแล้ว ฝีมือครับผม ครับเหลืองหุย แต่ว่ายังไม่สุก เสียสวนบักม่วงผมตัวนี่ ถือว่าบดกด้วยครับนี่ปกติ นี่ครับเจอกันที่เทียงนาเพื่อนหลอดครับมื้อนี้ คนเริ่มออกมาอยู่หลายแล้วตัวนี้ครับนี่ กำลังจัดพื้นที่กันครับผมโอ้ หมอลำสนั่นเถียงเลยบ่ได้มาโดน โอ้เห็นหม่องเป้าหมายอีกแล้วนี่หาบีบบักละมุดกินก่อนครับผม สุกบ่เพื่อนนี่ หวานเลยครับนี่ถ้ามันสุกนี่ โหหน่วยนี่แหม่ ยังไง โอ้ยมาละสุกหน่วยเว้ย แต่ดกมากครับผมนะ โห นี่นกป้อม ไก่ครับไก่ โอ้ยดกเกินงานนี่ แต่ดกดกหลายลูกมันสิเล็กครับผม ทางที่ดีกันเท่าแบบอยากให้มันลูกใหญ่ต้องบีออกนี่มันสิใหญ่สิเล่นอยู่ผู้เดียวโดดๆ มาปลูกผักแตงว่าปีนี้ครับแต่ก่อนทุ่งนาเพื่อนเขาปลูกแตงครับ ฝากแม่อยู่โอ้ดอกไม้งาม ไฟไหม้อ้อยแล้วทางพุ่น เบิดฤดูกาลเขาจะตัดต่อไปจังซี่เด้ครับนี่ การที่เฮ็ดให้มันแบบขาแมลงไปในตัวพร้อม มาครับเมนู มาบ้านเถียงนาเพื่อนหลอดครับผมฉลองมีไฟฟ้าใหม่ มีหนูตัวใหญ่ๆแล้วก็มีหนังมาจีครับผม เฮ้ยที่เด็ดเลยนี่นะจีหนัง อากาศหนาวๆเย็นบ่อยๆ ไปเพื่อนใช่ไหม เออ นานได้มาหาเพื่อน น้ำใจดีครับ
ผมบ่เคยกินจักเทื่อเลย
จัดเลยโควิดครับเนี่ย อืมมาเล่นจุดใหญ่ที่แรกมาเล่นที่แรก
โอ้ยน้อยๆน้อยๆ
น้อยๆนี่ครับผม ตัวนั้นได้ซื้อหยังเพื่อน
ชาบู
โอ้ยให้ชาบูด้วยหน่อยมีแต่ฐาน
เด็กใหม่เด็กใหม่ชาบู
ต้องให้ชาบูด้วยครับผมเอาชาบู เร็วไม่ต้องไปทำตัวน่ารักมาเอาเร็วนี่ ชาบู เร็ว
กี่ญาติกี่ญาติ
เร็วเร็วมากินนี่นี่เร็วเร็ว
เชียงการทา มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองเมื่อ
มาครับมาซิมหนังกันครับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนหลอก ขี้หนังสู่กินนะ
มานะ
อยากกินส้มหมกม่วงนี่ครับกินอย่างน้ำหวานกว่าผมบอกเลยสุดยอด หอนๆออกจากเตาใหม่ๆโอ้โหนิ่ม
ดังๆครับ
มาครับ
บ่สิ
มาแล้วครับมาซิมมาที่นี่ อันนี้ให้เพื่อนหลอดเลยนี่ จัดโชว์นะ
อยาก
ให้ข่อยใหญ่แท้
เออ
ธรรมดาเนาะ
ครับ
มาของใหญ่
โอ้ จะกี่กรอบครับนะพี่
อืม
<laughs> หนังมากรอบดอกมันนุ่มพอดีว่ามันบ่เค็มแห้งเนาะแซ่บ
แม่ครับ
บ่เค็ม
มากเลย เดี๋ยวรุนเพลงพี่จอนนี่ครับ
ก็อยู่มาคักแล้วพอสิฮู้อยู่ตัวว่าเจ็บกว่าที่เขาตัวคือตัวเจ้าของจนฮ้องไห้ยำยาว
ขอให้ปังปัง ไหนครับ
ถอยออกมา
มีผู้เบาแล้วล้อมเลยน้ำอีกนะครับผม
ครับ อันมาอันคือเขาหนูมาเฮ้ยไอ้รอด
เกือบเข้าหนูครับ
ครับผมมาเบิ่งนะครับผลงาน
เกือบเข้าหนู
บิอันย่อเกลือเข้าหนูหนูเลี้ยงไอ้เนี่ย
เกือบเข้าหนู
<coughs> อันมาเบิ่งนะครับ ผลงานของพี่รอดครับ อัน ไอ้รอดเอลเอลดีชีจีครับเฮ้ยหาจีนั่นเลย
อุ้ย สองจีนึง
โอ้ยเยอะไปแต่ช้าเถอะ มาเบิ่งครับ โอ้หนูพกใหญ่ครับโอ้ไปละ
โอ้ย ไปแล้ว
ครับ
เขาเขาต้องอัดหู หูไว้
แบบบานๆเนาะ อันหูไว้ มีเท่าเลยได้กับว่าเพิ่มมีทอแท้ไอ้หลอดดิเออเยอะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเอามา
ฮะมือเข้าไปบะ
วันนี้ไม่ต้องเอามา
ครับ อืม นี่ครับเบิ่งหนูครับ นี่หนูพุกใหญ่ครับ ครับผม
อืม
มึงไปเผื่อมึงไปเผื่อ
เนี่ยอยู่
ไปไปเลยเลย อันไปแล้วหมา
ต้องจับ
เยอะ ไปเผื่อมึงไปเผื่อ นี่ครับ
โอ้ ต้องจับให้
ไหนครับโชว์โชว์เพิ่งโชว์เพิ่นเบิ่งแน่โชว์เพิ่นเบิ่งแน่นี่ครับตัวหนูครับ
อืม
ตัวผู้ตัวแม่ครับ มาเถิกบ่ มาเถิกบ่มาเถิกกินมาเถิกอ่ะ มันลงมากินแล้วให้มันเลี้ยงไว้
กระดูก
บ้า
นี่ครับขอบคุณหนูเพื่อนหลอดครับวันนี้โหตัวใหญ่โชว์นะครับผม
ครับอันไปหามากกว่าเขาหนูนี่
มันถึงบ่วง
<laughs> คุณนะ
โอ้ยจะเอามาเรานะ
เปียเปีย
ใหญ่อีหลี
ไม่เคยกินเหล้าเลย
โอเคครับเดี๋ยวสิลกขนแบบใดนี่ครับนี่
ครับอันเอาเพี้ยวกัดเอ้อแม่นว่าเชียว
<laughs>
เอามือครับดกออก
โอเคครับผม
ครับ
เซอร์วิสครับ
วิทย์นะครับผม เซอร์วิส
แมน
โอเคครับผม
หนูพัฒมันเดือนนี่พี่เพื่อเลี้ยงนี่โอ๊ยคือเขาเขาหนูมาเลย
สุดยอดครับผมหนูเลี้ยงเพื่อนหลอดเลี้ยงเองนะครับนี่
เยอะ
ขอบคุณหลายๆครับมาครับผมหมักหนู สูตรน้องชื่อหยังครับ
อันอันนี้ตัวแสบครับห้องชายาครับอันชายาผมครับ
โอ้ยตัวแสบครับ
ครับตัวแสบ
ที่ที่ครับ
อ่ะกินข้าวแล้วบอกเหรอ
เป็นตะมู
ยังยังยัง
กินข้าวแล้วบอกเหรอ กินแล้วบอกเหรอข้าวน่ะ
เก
เจ้าไปกันเลยิ
อุ้ยว้าวจะมีบอกจะเนี่ย
น
เออเจ้าไปกันเลย
เป็นยังไงครับผม
จะมีบอกหวะ
แบบอบโพนนะครับนี่คือน้องเขาแต่อัน
เดี๋ยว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 เจ้าไปกันเลย
โอ้ไปละ
บอก
แล้วก็รสดีครับครับผมนัวสุดรุ่นนี้
อ่ะกินข้าวแล้วบอกเหรอ
ไอ้ เออไอ้เออไปใจเลย
เพื่อนหล่อหล่อคนไปทางอื่นพร้อม
มาเบิ่งก่อนหน่อย บอกว่าเดี๋ยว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 
ไออยู่นี่
เปิด
โอ้แซ่บหันมักสูตรนี้ครับผมกระเทียมก็มีนะครับ
น้ำตาล นี่ชื่อกระเทียมพี่
นี่ยังจัดเลย
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลไม่มี
เอาตัดนี่จะหน่อยมันเค็มเหี่ยงนะ
ซอสหอยอีก
เค็มครับมาเพิ่มเดี๋ยวนึง
เอาน้ำตาลตัดนี่
ลืมเอาน้ำตาลมาครับ
อย่าไปยุ่งนะโควิดนะ
มันนี่มันนี่
ห
ว่าน้ำมา
นูเลี้ยงมันอยู่แล้ว
โควิดด้วย คือโควิดด้วย
เฮ็ดกับข้าวเก่งด้วยนี่ครับผมสุดยอดเลยสิเบิ่งก็ฮู้
โสดด้วยครับ ผมมีไผมักปะ
เอา
ตัวนี้เราจะผัดกะเพราหอมๆนะผม ฝีมือเชฟเพื่อนหลอดนี่บ่ผิดพลาดครับผม
ผิดพลาดแน่นอน
สุดยอดบรรยากาศ ลายพินผู้ไทยบรรพงเลยครับผม กะเพราหนูครับผมแบบมัวๆบ่แม่นมัวๆนะครับกล้องมัว
เมา
เบานิ้วเบานิ้ว
เอาไปแพ็คแพ็คแพ็คเดือดเดือดเดือด
บอกนี่ ออกควายก็ยังเจ็บ
ที่ชอบใบกะเพราฤดูนี่มันที่เป็นแห้งนะครับแต่อยู่นี่ยังดีเลยครับ แสดงว่าสุดยอดจริง เดี๋ยวผมสิขออนุญาตเด็ดเองเลยแล้วก็หอมแท้อยู่นี่ ของแท้มากเลย เอาคือบ่หอมบ่นี่บ่มันติดโควิดหรือบ่
มันหอมอยู่ครับนี่หอมอยู่
หอมหอมหอมขอหยอกครับ การ การรูดใบกะเพราสูตรนะเพิ่มรูดใบอ๋อให้เพื่อนหลอดลองมึง
ฮะ
เฮงสิได้รูดใบกะเพราเลยครับนี่เพิ่นสิรูดนี่เลยครับปึ๊ดสิเลยเด้
อืม
นี่รูดใบกะเพรารูดนี่ครับ มันสิได้แบบ
มันเหี่ยวนะครับไปมัน
เอาเบิดเลยแห้งแห้งหอมผมบอกเลยครับ
เฮานี่เอาอีแห้งละเฮาให้ปลูกปลูกต่อ
ชุดไอวีได้นี่
ครับซื้อเลยไอ้ซื้อเลย
กูยังอีก
อืมชุดไอวีได้นี่
แล้วน้ำมา
ฮะ
เอาน้ำมา
อ่าซอสหอย
นี่ครับบ่าวผู้ไทเฮ็ดให้กิน
เดี๋ยวฟาวเซอร์
นี่ไอวีดับ
นะครับ ซอสหอยลงไปแล้ว ฝาเขียวลงแล้ว
อันชุดไอวีได้ครับนี่ชุดไอวีหมู่สามหัวไงจ้ะ
ชูรส เอามือออกแหน่น้อง มือมันบัง
โอ้โห
อันนั้น เออ โอเคครับ
รสดีมา
ไม่คือใจสิวะ
อื
ไม่คือใจพุ่งบ่
ม
ถ้าถ้ายัง
แซ่บกว่ารสดีครับ ผมบอกเลยนี่ คนอร์นี่ใส่อะไรก็อร่อย
อืมอาจจะปันเชื้อมาแน่
<laughs> จั่งว่านี่ล่ะ
จะปันเชื้อมากินแน่
เอาน้ำเสื้อดิ น้ำเสื้อเยอะหน่อยน้ำเสื้อดิ
โอ้ย ผัดหนู หอมถึงที่เลย เพื่อนหลอดนี่ถอยเลย เห็นน้องเขาใส่ผงชูรสแล้วต้องให้น้องเขาล่ะ
เออ แต่ว่ามันมันจะแข็งมันเยอะเขาไม่มีน้ำตาล
พร้อม
เลยเสื้อหน่อย
เบิร์ดแล้วบ่นี่
แต่น้ำตาลบ่มีเด้อครับนี่
นะ
แต่ก่อนนี่แหละครับ
แต่ว่ามีเสื้อหลาย
ผัดกับบ้านบ้านนี่บ่มีน้ำตาลนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นผัดผัดนี่มันขาดน้ำตาลบ่ได้อีหลีครับ บอกเลย
เพราะว่าไม่มีเด้อ
มันออทำ มันออ ไอ้รสชาติเค็มๆจะหน่อย
อืม
เข้มเผ็ด
อืมเค็มเผ็ด
แซ่บ มันจะเป็นคือคั่วกลิ้งใต้เลยจั่งซี้นี่
ผมได้การอยู่มาโคตรกับพี่มัก มาเสริมตาล
เมื่อเจ้าสิไป ก็พอ
โตใหญ่เราปิ้งครับผม
เข้าใจเหตุผล
ผล
อยู่ล่ะ
อยู่ล่ะ
ได้เข้าคาดงกองสูง
โอ
เจ็ดฟ้า
เสียดฟ้า
้ย ติดไว้ก่อนน้องติดไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิโซเชียลสิยาก
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะมา ช่วยผมในการตามหาความจริงนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
แม่นแม่น
พี่ก้อนพี่ก้อน
มาช่วยทนายตั้มในการตามหาความจริงอย่างเงี้ยหรอ
ผมไม่ต้องบอก กูเจ็บหูแล้วอย่างนี้นี่
ใช่ครับ
พี่กินคำใหญ่ไหม
คือเขาเขามีข้อมูลอะไรที่มันจะสามารถไขปริศนาคดีนี้ได้เลยแบบนั้นไหมคะทนายตั้ม
ปิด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 
เอาแม่ลิ้นไหมครับ
คือเขามีสิทธิ์
เดี๋ยวยังเป็น
ไอ้ให้ไอ้ก่อนจักเป่งนะ
ที่แบบว่า
เอาได้หน่อยนะ
อ่า
เอา
อธิบายยังไงดี
เอาให้ไอ้ไอ้เพิ่น
นะครับคือเอาเป็นว่ามีเขาอะนะครับเราจะได้มีความหวัง
<laughs> นี่นะครับผม
คือคือยังไงทนายตั้มเอาพูดตรงนะ
อุ้ย นะครับ
ให้พี่น้องแฟนๆครับกับงานเพลงช้าๆซึ้งๆในงานเพลงครับจบแบบเท่ๆน้องเบลนิพาดาครับมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับ
ขอจวดก่อน กินข้าวครับ สุดยอด อืม ขาดไข่ดาวบ่ ถ้ามาบ้านเพื่อนหลอนยามใดนี่ เถียงนาเพื่อนหลอนยามใดมันสิจั่งซี้เลยครับผม
ครับข้าวเจ้าข้าวเจ้าตลอด
อันมัน
ข้าวเจ้าแล้วก็แซ่บมากเลยผมบอกเลยครับนี่ กะเพราเพิ่นหอมอีหลีอยู่นี่
บ่ได้ บ่อื่นบ่อื่นทั้งกินจะเทื่อ
แม่นครับ
อย่าสั่น
อื้อหือ น้องเขาผัดแซ่บมากเลย ขนาดขาดน้ำตาลนะนี่ อืม เรื่องหมักแตง นี่เอาฉี่ยาสูบไปที่นี่ <laughs> เอาน้องเลย
เอา
เอาน้องเขาเนี่ย
คือ บอกไปเลยนะครับอัน มันเพราะว่ามันเผ็ดแห้ง
เห็นปะ
อืม
น้องเขาเป็นคนตำพริกอีกนะครับเนี่ย
ขอเตือนนะพี่
นะเพื่อน ขอจะคำนะ เดี๋ยวจังเบิ่งเจ้าของคนผัดครับผม โอ้แซ่บจริงครับผม แน่นอนเลย นี่แหละเมนูที่ต้องการเลย หนูผัดกะเพรามันนะครับผมผัดแบบนี้ครับ ฉ่ำๆนี่แหละ แซ่บมาก หืมเข้าเครื่องเข้าไป ผมไม่กินสาบหนูเลย เหมือนกะเพราหอมแห้งจริง อืม
กินความแม่
น้ำซอสคลุกก็คือแซ่บ
กินความแม่
อืม
แซ่บมาก
มือกล้องก็อยากกินวะ
เอาครับจัดครับนี่ครับค้นเห็ดครับผมน้องวีด เพื่อนหลอดจัดเลย ชิมนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้กำลังย่างหนูอีก perfect ครับมื้อนี้ขอบคุณเพื่อนหลอดหลายๆจัดเลยครับ
ขอบคุณครับ จัดไปครับ
แซ่บอีหลี
สำหรับเพื่อน
น้องเขาแบบเก่งเฮ็ดกับข้าวอีหลีครับบ่าวผู้ไทยผมบ่ได้ญ้องนะครับผม
ครับอันโจเจอ
ผู้ใหญ่แฮ่งเก่งกว่านี้อีกนิ่ง ทุกอย่างนี่ perfect
แม่ครับจวดจวดจวด
ปิ้งย่างนี่แฮ่งสุดยอด
อ้าว
จวดครับจวด
ไหนหันหนูไปเรื่อยครับที่นี่ ตัวใหญ่มากครับผมเลี้ยงจักปีนี่เพื่อน แปดเดือน
สามเดือน
แค่นี้ละสามเดือน
สามเดือนเนาะ
สามเดือน
ที่การครับถ้าขายก็โลละ
สองร้อยเช้า
สองร้อยเศร้าครับหมองพื้นที่ก็สองร้อยห้าสิบแล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดให้แบบงามเลยเด้
ประมาณนี้
อืม
ผมมักแนวนี้เนาะไอ้เธอเลยค่ะ
มาส่งท้ายครับผมสำหรับเมนูผัดหนูโดยสาธิตเมนู
เยอะ อืม
โอ้ย
จะไปย่างหมู
ห่างแต่เนาะโตกู
ย่างหนูครับผมอืมผัดฝีมืออีหลีนี่ครับผม
คาโม
สุดยอดจริงเลยคนรอผัดสู่กิน
แจ๋วว่ะเพื่อน
แซ่บมาก
แจ๋ว นี่หักอีกแล้ว
อืม perfect เขาเว้ยนี่คือแข็งเลย
อืม
นึ่งแต่หึงหวะพี่
หงแบบบานๆให้เราอยู่บอกเพื่อน
มองเป็นรวดมึง
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจ
อืมหวานหมูหันครับ
อืม โอ้
หนังกระเบื้อง
เมียมึงเลยบัด
เขาเรียกว่าหนังกระเบื้อง เอายังให้มันกินนี่เพื่อน
หืม
ห้ำบ่
เอาอ้อยเอาอ้อย
ถ้าว่าอยากให้มันมีอยากให้มันมีอันมันหลายให้หัวอาหารถ้าให้กินหลายๆมันมันหลายเกินก็บ่แซ่บนี่ส่ำนี้พอดีเลย
เอามัน จะรีบ
ถ้ามันขายตลาดนี่ตัวนี้เท่าไหร่นี่ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
ร้อยสิบ
เนาะ
ร้อยห้าสิบ
มาเลยครับนี่
อืม ไอ้นุ่มบิดก่อนเลยอ่ะ
หืม
เดี๋ยวลงดิ
พอดีหรอวะ
เขาจะตัดไปเด้
เอาคลิป พี่คลิปเลย
โอเคครับ
นั่น
มาครับ โอ้ยหนูใหญ่กรอบมากเลย
โอ้
บ่สนใจหยัง
หอมมัน
อืมหมองแสบไว้ครับเนี่ยหมองเนี่ย
แล้วหาวเป็นดาวเดือนเหมือนว่าเคลิ้ม
ครับ สวยงาม
กูมา
เยี่ยมเลยรอบนี้ โอ้ยรอบนี้ฉ่ำมากเลย ผมครับ
ตอนใหญ่ๆเลยครับพี่ชาย
อืมขอบคุณน้องครับผม ผมครับ อืม
เอาไป
มาเพื่อนเรามาชนเร็วๆชนชนหน่อยครับ
ฮะ โอ้ย
ใส่กระเต็มเลยข้างคาง
แห้ง โอ้ยกินได้บ่เนาะ แห้ง
เต็ง
อืม
เจ้าของหนูครับเลี้ยงประคบประหงมมาหลายเดือน สุดท้ายก็เลี้ยงกินนะครับผมมันเป็นอาหารครับคือจั่งเราเลี้ยงหมูน่ะ นะครับ
อืม
เอาไหมเอาไหม
มันของกินครับ
หืม ต้องมักแจ่วเลยครับผม
ดอกสวยเอามาเบิ่ง โอ้ฮ้อน
โลกสวยกลับมาเบิ่งเลยครับผมบ่เป็นหยัง เนื้อแน่นมากเลยหนูเรานี่ให้แรงออกกำลังกายผมเด้อเดี๋ยวเบิ่งนี่
อืม
<laughs> สุดยอดหืม ผ่านแล้ว คนหนึ่งกลับวันเมื่อกี้นี่น้องวีด อ๋อเนื้อแน่นดีครับผมแซ่บมันพอดี เป็นคือหนูแบบธรรมชาติมากเลย แต่มันร้อนค่อยกินครับผม
อืม
อื้อหือ
ค่อยกินเด้
ควายกินได้ครับพวกนี้
อืม สันบ่แซ่บ นี่ มองแซ่บ
สุดยอดมาก อ๋อคนหมักอืมเพิ่มเขา เขาวางไว้ก่อน
<laughs> ในการเหียง
นะครับ นะครับเขาเนาะเขาก็
เสร็จแล้วตับเสร็จไม่มาก
สุด
อืม
อืม
โอ้ยดูดมือผม
สุดยอด
เอาละ เอาไป
นี่
เอาเอามากินแน่จังไหนเอา
อืม
อ๋อกินยังสีแซ่บอีหลีครับผม
อืมกิน
มามาหลอดมา
เอาของเขา
ได้กินอัน หมองที่มันแปลกๆมีบ่หมองไหนมันแซ่บสุดหนูเนี่ย สู่ขาตุ๋ยไปอยู่ครับผมมา
โอ้ยสูบบ่ได้
แอนที่หนึ่งคือหมอง ขาตุ๋ย
มองนั่น
นี่ครับหมองนี่มันแซ่บสุดเลยครับนี่แต่เขาต้องบีออกมาทีก่อน เนื้อแน่นมากครับผมเลี้ยงหนูแบบ กล้ามเนื้อมันแข็งแรงมากเลย หืม มันไม่กินสาบกินหยังเลย สุดยอดโคตรดี แล้วก็ตามแบบนี้ครับ แล้วก็วางไว้นี่ครับผม ว้า
หยิบมือเลย โอ้ยรุ่นภาคเหนือตัวนี้
เยี่ยมมาก จั่งซี้คือลองดีกว่ามาครับ จั่งสิแซ่บกว่า หืมตับตับ
ปล่อยเลย
อ่ะครับคำนี้ขอแบบ
ดึงเลยดึงเลยเออดึง
นี่ครับผม แล้วก็มาไว้จั่งซี้แล้วก็หยุมมาที่นี่
โอ้
เฮ็ดได้แบบอ้ายอยากซิมนำเลยเมื่อกี้นี้
ย อุ้ย อุ้ย
แล้วก็เอานิ้วโป้งเขี่ยเข้าเลยครับผม หืม perfect